สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้อากาศดีก็เลยออกมาย่างเซินย่างเหาะ พอออกมาฮอด มองว่าท่าน คึม <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยนี่กะเพิ่นก็จะเอาเรือไปล่องจ้ะ ล่องเรือชมวิว เห็นบ่จ้ะ เรือกระเจ้า อะไร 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 เห็นบ่เธอซัมเมอร์ผู้ชายสอดเสื้อผ้าแล่นแล้ว แล้วจะให้ฉันอยู่บ้านเฉยๆได้ยังไงแดดออกอ่ะ <laughs> ฉันก็ต้องออกมา หรือเปล่า <laughs> นั่นแหละเธอช่วงนี้แหละเป็นช่วงโอกาสทอง <laughs> ของกระเทยเฒ่ากินรับเท่าขี่มาออกเออจักหน่อยสายๆจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็ออกมานั่งดื่มกันจ้ะ แดดออกจักหน่อยก่อนอันนี้มันยังเช้าอยู่เพิ่งจะสี่โมงเช้า เดี๋ยวถ้าที่หลังเที่ยงไปแล้วโอ้โหอีพ่ออีแม่เอ้ย หัวเผือกหัวมันทั้งนั้นไม่ ไม่อยากบอกใครเลย สาวไทยแลนด์ยังคอยท่าอาอาอา ผู้ชายหล่อฉันตามเขาไปก่อนเธอ <laughs> หาแน่ หาแน่อ้าย เราบ่ถ่าข่อยแม่ <laughs> ขนมน่ากินมากเลยทุกคน
Uh, what bowl ones? Uh, what the cocktails or these? Say when.
ทุกอย่างอยู่ในถ้วยเนี่ยละบาทนะทุกคน มื้อนี้ว่าสิมาบักฮุงบ่มีบักฮุงก็สิได้ผักซี่นี่ล่ะกับฝนตกพี่น้อง <laughs> ว่าสิมาเบิ่งผู้บ่าวฝนตก มาซื้อบักฮุงบักฮุงบ่มีมื้อนี้บ่ได้ไปร้านไทยจ้ะกลับตัวฝนตกแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนไปก่อนฝนตก bye bye ฝนกำลังผู้ใดจะเบิ่งขี่ฟ้ามาทุกคนฝนสิห้ามหัวข่อย ไปแล้วจ้า love you all bye bye